อียงปากกาไปวง วงไม่ได้นะวงก็บัตรเสียนะต้องการ
ต้องการนะ
กากบาท
อ่ะแล้วมาค่ะมาค่ะมาค่ะ
ได้ไหมเขาได้ไหม
ใครกลัวเมียที่บ้านเห็นก็ช่วยไม่ได้แล้ว
ต้องด้านนี้ครับ
ด้านนี้
สองสอง
ได้ไหมได้ไหม
ได้ครับพี่หยกได้ครับ แสงเข้าฝั่งนู้นแสงเข้าฝั่งนี้ครับ
แสงเข้า
ได้ได้ได้แสงได้
สวยค่ะ
ได้ครับสวยครับ
โอเคครับได้ครับเมื่อกี้เมื่อกี้
ได้ครับ สตาร์ทเลยครับ
เดิน
เดินเดิน ได้ครับ โอเคครับ
จ้ะ
พี่หยกขอ โอเค
ขยับแล้วขยับ
สอง
ไปหลอกมาด้วยกันดิ
ครับ ตามนะครับ
เรื่องโพสขอให้บอก
เอาเลยครับมือถือรบหน่อย โอเคครับพี่หยกขอบคุณครับ
พี่หยกขอด้านนี้ครับ
นี่นะ
ได้นะครับแสงสวยมากครับ
เออด้านนี้แสงดี
แสงดีครับแสงดีครับ ขอบคุณครับ
อาจารย์นะทำไม
ลองไหม
หนึ่งสองสาม
ได้แล้วเอวแทบบิด
ได้แล้ว
ปล่อยยังแสงกันหมดแล้ว
ขอกล้องวิดีโอหน่อยครับกล้องนี้นะครับ วิดีโอครับ
พี่กำปั้นทำไร
ครับ นี่
ให้ใครเอาป้ายมาวาง มันยืนถูก
ป้ายป้าย
ใจ
ป้ายป้ายมา
ป้ายมาโชว์หน่อยนะป้ายมา เธอมานั่งข้างหลังแล้วโชว์ป้ายชูป้าย
พี่กำปั้นกับพี่เต้อะครับ พี่กำปั้นกับพี่เต้อะ
หอมมากนะเกมเข้าไม่ได้เนี่ย
พี่กำปั้นกับพี่เต้
ทำมาหากินลูก
ก็เราจะนี่แหละ
พร้อมครับขออนุญาตนะครับ พร้อมครับหนึ่งสองสามครับมองกล้องนะครับ
ค่อยซูมไป
ครับนะครับ โอเคครับหลายกล้องครับผม
อะไรนะ
เดี๋ยวแสงจะหมด
ครับ ทีนะครับขอทีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แสงดีอ่ะ
ขอภาพนิ่งอีกทีนะครับภาพนิ่งนี่นะครับภาพนิ่งกล้องนี้นะครับ แน่นอนนะครับ ตุ๊กด้วยเห็นตุ๊กตุ๊กเยอะๆเลยครับ โอเคครับขอบคุณครับ
ติดเครื่องแล้วขโมยรถเลยนะ ใครใครจะขับคันนี้มา
ตามรถเลย
รถกลับไปด้วยใครขับคันนี้
แม่แม่เดี๋ยวขึ้นคันแรก ขึ้นคันนี้ก็ได้
คันนี้เหรอ
อ๋อมีรถสองสอง สองสอง
ครับอุ้ย
ระวังรถจ้าระวังรถ
ระวังรถครับ
ไหนอะขับไปทางไหน
เดี๋ยวเสร็จแล้ววนวนแล้วก็วนกลับมา
ใช่ไหม
ได้ เนี่ยวนให้เขาถ่ายรูปเสร็จปุ๊บแล้วก็วนขึ้นมา
ออกปุ๊บแล้วรถตามปุ๊บแล้วก็ออกกันเป็นขบวนไปเลย
โอเค
คันในเขาก็แยกออกไปเลย
ได้เลย
เออเราจะดักไหน
ตรงขบวน
วิดีโอเตรียมเก็บภาพ
ได้ใช่
แล้วไป
ครับผม
มีคันไหนทะเบียนสองสองสองตัวไหมได้สองสองขึ้นมาก่อน
มีไหมมีคันไหนสองสองไหม
เบาๆเบาๆเบาๆ
มีใครทะเบียนสองสองไหม
อะไรนะ
สองสองไหมทะเบียนรถ
มีคนที่สอง
เฮ้ยรู้ไปไหน วันนี้ต้องแข่งหวยแล้วแข่งหวย
เราจะเลือกเขตสองนะ เราเลือกลุงเสรีอยู่นะเขต เขตเลือกลุงเสรี แต่น่ารัก
จะเป็นคนสตาร์คนแรกนะครับ
พี่ป้านนั่งไปกับหนูเลยเต้มา
ได้เลยครับ
พี่หนุ่มขับแข่งด้วยครับ
บ้าคนอื่นเขาขับสิ
อ่ะโอเคพี่ปั้นขึ้นก่อนเลย
ลงรถลงรถลงรถ
ขึ้นเลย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 เตรียมความพร้อมไว้
มืดแล้ว โทรศัพท์สว่าง
เดี๋ยวเราต่อคันนี้เลยนะ
ครับอ่าขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยจ้ะขึ้น
เดี๋ยวให้วนมา
ครับ เอาใครขับทางนี้เนี่ย สอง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 
สองสองนะคะที่รักกลับไปนอนหลับฝัน
รับฝันนะสองสอง
ฝันให้ดีนะสองสอง
แต่คอพอนี่นะพี่หยกเนาะ
สตาร์ทเลยสตาร์ทเลย
ไม่ได้หรอกเราต้องมีความเปลี่ยนแปลงในวงการบันเทิงเรามั่ง
ออกไปออกไป
เออจัดไปอย่าให้เสีย
โอเค
ซอฟต์พาวเวอร์ต้องมานะครับ
ซอฟต์พาวเวอร์หนังไทยซีรีส์ไทยนี่ของเราก็อยู่ Netflix ตั้งหลายเรื่องแล้วนะ
แค่รอให้รัฐบาลสนับสนุนเพิ่มเท่านั้นแหละผมว่าไปได้ไกลกว่านี้
แอบมองแหวนเท่สุด เขาเรียกว่าเบอร์สองนะเธอ
ช้านิดนึงครับเพราะผมผมต้องใช้แฟลชช่วย ช้านิดนึงครับใช้นิดนึงมันมันต้องใช้แฟลชช่วยโอเคสวยเลยครับต้องใช้แฟลชช่วย
โอเค
พอก่อน สักครู่นะ โอ้ทีหลัง
เดี๋ยวเราออกตามคันนี้เลย แล้วก็เดี๋ยววน
แล้วก็ไปวนรอบสวนลุม
วนละวนในสวนลุมนี้ก็หน่อยนึงก็ได้
วนในสวนลุมสักนิดนึงพอเป็นกระแส
แต่ว่าหน้ามันอย่างนี้ป่ะผมต้องดึงแสงใช่ใช้แฟลชเหรอ
ให้พี่
ใช่ใช้แฟลชหน่อยใช่หน้าพี่
ได้ไหมหลอกไหม
โอเคได้แล้วครับ โอเคแนวนอนนะครับ
เออขอโทษ
โอเคครับขอบคุณครับ
แต่เมื่อกี้ มันบัง
ที่สตาร์ทออกมาข้างนอกคันหนึ่งได้ไหมครับเป็นเป็น
ช้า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 ไม่ต้องรีบจ้ะ
เอาระวังรถนะครับ
โอเคครับ
แต่ใกล้นะ
ผมด้วยนะครับผมได้
อาจารย์น้ำไม่นั่งเหรอ อาจารย์น้ำเขาจะถ่ายรูปให้ด้วย ถ่ายรูปเพจไว้
ค่อยๆช้าช้าช้า
ไป
ช้าครับต้องไปไปแล้ว
สองสองนะจ๊ะ
ลงรถพี่ลงรถ กลับไปที่เดิมผมที่เดิม เดี๋ยวเขาน่าจะวนอีกรอบหนึ่ง
ไม่วน
วนกลับมาที่เดิมมันคิดว่า
ว่ารถแยกเป็นสองฝ่ายแล้ว
คนดูเยอะมากเลยอ่ะคนดูเยอะมาก
บอกแล้วบอกเลยว่าตอนที่รถออกตัวเยอะ มันชอบรถตุ๊ก
เดี๋ยวมาพูดกับ อะไรนะ
เดินช้าๆไม่ต้องรีบนี่ยังไม่มา
ไม่จะไปถ่ายนี่คนนี้ก็เป็น เป็น ปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยพี่คนเนี้ย
อ๋อ
เป็นปาร์ตี้ลิสต์เหมือนกัน เดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่งใช่ไหม
ไม่มาแล้ว กลับแล้ว
โอเค
เขากลับแล้ว
โอเค แล้วเดี๋ยว จะมีจะมีผู้สมัครปาร์ตี้ลิสต์มาพูดไหมไม่มีโอเค
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วจบแล้วได้ทำ